ตึง ตึงตึงตึง วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ อาการหมวกงอกก็เกิดขึ้นกับ BALL WANAKORN อีกแล้วนะ <laughs> วันนี้นะ เห็นไหมวันนี้ใส่มาให้ดูเลยนี่เห็นไหมหมวกงอกมาสองใบนะครับวันนี้ของสายซ้อนด้วยเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญอีกแล้วนะวันนี้ <laughs> ตอนท้ายๆคลิปนะครับวันนี้ก็ จะมารีวิวนะหมวกแต่ว่าไอ้ท่อนการรีวิวอาจจะไม่ไม่ได้เนื้อหามันมากนักนะเพราะว่า รายละเอียดมันก็พอมีนะแต่ก็ไม่ได้มากมายนะครับแล้วก็แต่ว่า จะมาเล่าว่าเออเหตุผลในการมีมันนะเพราะอะไรนะไออาการหมวกงอกเนี่ยมันเกิดจากที่ BALL WANAKORN นะตอนนี้ เอ่ออยากจะไป ถอยรถเล็กมาขี่สักคันหนึ่งนะครับแล้วก็ ถามว่าและไอ้หมวกที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยมันใช้ไม่ได้เหรอใช้ได้แน่นอนนะแต่ว่ากลัวหายนะครับ <laughs> เพราะว่า น้องก็จะยืมไปขี่ไอ้ยืมไปใส่นะก็คือสนับสนุนความปลอดภัยให้เยาวชนไทยนะหายนะครับหมวกเพราะว่าพอเราขี่รถเล็กไปเนี่ยเราไม่ได้มีปี๊บหลังหรือว่ามีที่ที่เอาไว้เก็บหมวก ไปแขวนไว้สุ่มสี่สุ่มห้ากลับมาไม่มีใส่นะครับ คือถ้าเราขี่ขี่แถวบ้านก็ไม่เป็นไรก็ขี่กลับบ้านแต่ถ้าออกทริปเนี่ยสมมติกะออกทริปสักห้าวันเจ็ดวันนะวันที่สองหมวกหายแล้วทำยังไงอะ ขี่ไม่ได้นะ ก็เลยอ่ะ ไปดูหมวกที่ดูดูซิว่าราคาย่อมเยาวหน่อยถามว่าหายไหมหายนะ <laughs> เพราะที่ร้านก็บอกว่ากี่บาทก็หายกับพี่ <laughs> เออจริง แต่ก็จะได้ไม่เจ็บตัวมากนักนะก็ มาดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะเอาหมวกอะไรเวลา BALL WANAKORN ซื้อหมวกนะครับพูดบ่อยๆนะสี่อย่างนะหนึ่งคือความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ สวมใส่สบายนะเหมาะสมภูมิอากาศราคาไม่แพงนักโอเคราคา รุ่นนี้นะ MT Street Fighter นะก็เขียน เอส วี มันจะมี ขนาดใหม่ๆนะมันยังมีออกมาสองรุ่นแล้วเลยอันนี้คือรุ่นที่เก่ากว่าแต่ซื้อมาใหม่กว่า <laughs> นี่รุ่นนี้ใหม่กว่าก็คือเมื่อวานเนี่ยผมไปซื้อใบนี้มาพอเอามาลองแล้วเออดูฟีเจอร์ฟังก์ชันเช็คแล้วบอกเฮ้ย เมียจัดอีกหนึ่งใบปรากฏว่าสายซ้อนผมเขาชอบสีนี้มากๆแต่สีเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันเก่าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังตอนหลังนะเวอร์ชันเก่า มันเลยทำให้มีอะไรที่มันไม่เหมือนกันอยู่ MT Street Fighter เอส วี นะ ก็ มาถึงราคาพูดกันเลยอันเนี้ย สามพันสี่ร้อย อันนี้ สามพันสองร้อย นะถ้าคือถ้าอันไหนมีลายไม่ใช่สีพื้น สามพันสี่ร้อย อันไหนไม่มีลายก็เป็น สามพันสองร้อย สีก็มีสารพัดไปลองดูในเน็ต search คำว่า เอ็ม ที ถามว่า ทำไมต้อง เอ็ม ที นะราคาเราว่าไปแล้ว สามพันสองร้อย ไม่แพง นะถือถ้าเทียบกับหมวกที่เขาแพงๆเนี่ยใบละ สามหมื่น เนี่ยก็สิบเท่านะ <laughs> ความปลอดภัยความปลอดภัยของ ไอ้ตัว เอ็ม ที เนี่ย ไม่มี Sharp ไม่มี Snell นะ เพราะไอ้ส่งพวกนั้นมันต้องไปเสียตังค์ทีนี้เขาจะขายที่ไหนอ่ะเขาก็ต้องไป test ที่นั่น ขายที่ไทยก็มีมอกขายที่ยุโรปก็มี อี ซี อี อันนี้ได้ ยี่สิบสองศูนย์ห้า ยังไม่ได้ test ยี่สิบสองศูนย์หก แล้วก็มี dot ก็คือขายในอเมริกา ไอเนี่ยผ่านหมดนะ อี อี ซี มก ที่ผมชอบพูด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามันจะปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็ตามมาตรฐานของประเทศแต่ไม่มี Sharp สาม สี่ ดาวหรือ Snell มาทดสอบ ผมพูดไว้แบบนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ไอตัวระบบความปลอดภัยของหมวกใบหนึ่งเนี่ยมันต้องดูอะไรบ้างหนึ่งเปลือกหมวกสองโฟมสาม inner นะ อะไรทำนองนั้น ไอเนี่ย ไม่มี shield มันมีแต่ sun visor ใช่ไหมมันก็คือเป็นหมวกสไตล์อะไรอะบางประเทศเขาเรียกหมวกไฮบริดนะ เห็นไหมเนี่ยผมถอดหน้าเห็นไหมถอดหน้าขี่ ก็ไฮบริดก็คือมันทำได้หลายอย่างแล้วกันไอ Peak นี่ก็เหมือนขี่พวก touring หรือพวกออฟโรดนะ ถ้าถอด peak ถ้าสมมุติเราคิดจะขี่เร็วคำแนะนำก็คือถอด peak นะครับ ถอด peak แล้วก็เป็นหมวกที่มันจะลู่ลมกว่านะ ถ้าขี่อยู่ใกล้ๆแถวบ้านก็ถอดปากไฮบริดก็คือมันปรับทรงได้มากมาย จริงๆผมเคยมีโนแลนอะไร เจ็ดศูนย์สอง เอ็กซ์ แล้วนะ ก็คือก็จะชินแหละ แต่สุดท้ายนี่ก็จะขี้เกียจแบกไอ้นี่ <laughs> เอากลับมาที่ความปลอดภัยต่อ เปลือกหมวกเนี่ยเป็นโพลีคาร์บอเนตนะ เปลือกหมวกโพลีคาร์บอเนตเนี่ย จริงๆมันผ่านการทดสอบแบบแรงกระแทกได้ดีนะ เพราะว่าตัวมัน absorb absorb แรงกระแทกด้วยนะครับ ตุ้มเนี่ยมันจะแตกปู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 แล้วก็ส่งผ่านแรงไปถึงไอตัว <coughs> โฟมนะที่รับแรงกระแทกข้างในปุ๊บนะส่งผ่านแรงต่อไปจนถึง liner นะตัวเนี้ยมันเป็นโพลีคาร์บอเนตโพลีคาร์บอเนตซับแรงได้ดีนะครับ เราจะเห็นเลยว่า เอ็ม ที เนี่ย จริงๆ เอ็ม ที เป็นหมวกครูของผมเลยนะ ใบใบแรกเลยที่ขี่ touring เนี่ย เอ็ม ที นะครับ ยกคางนะอะตอมมั้ง พอกระแทกเข้าไปพอมันซับแรงแล้วเนี่ย แต่ไอการกระแทกครั้งที่สองของเปลือกหมวกประเภทนี้มันจะไม่ดีแล้ว เพราะว่าพอมันแตกเนี่ยมันก็คือเหมือนมันสูญเสียโครงสร้างนะโพละเข้าไปแล้วเนี่ย พอถ้าสมมุติเราเกิดอาการกลิ้งเนี่ยโป้งโป้งโป้งแล้วไปฟาดอะไรอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าโป้งที่หนึ่งหมวกแตกไปแล้วโป้งที่สองนี่มันจะจุกนะ Snell ก็เลยออกแบบการทดสอบหลาย ๆ ครั้งหรือ อี ซี ยี่สิบสองศูนย์หก ก็จะทดสอบแบบการกระแทกแบบ multiple impact นะครับ หมวกถ้าผ่าน ยี่สิบสองศูนย์หก แล้วกันนะ จะผ่านการกระแทกแบบหลายครั้ง โอเคนะทีนี้ไอตัวเนี้ยมันเป็นโพลีคาร์บอเนตหนึ่งสองไอตัวเนี้ยไอตัวกัน ถามว่ามันโดนแรงกระแทกอะไรไว้มันใช้แค่เป็นเหมือนให้ดูเป็นไฮบริดเฉยๆนะครับเพราะว่า ถ้าเท่าที่ผมอ่านหรือว่าดูของเมืองนอกที่เขาบอกเนี่ยมันก็แค่ แค่ครอบไว้นะแต่ถ้าถ้ากระแทกแรงๆเนี่ยอะไรแบบเนี้ยมันมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้กระแทกแบบเหมือนหมวกหมวกที่เป็นหมวก enduro จริงๆนะ ก็มีเอาไว้แล้วกันนะมีเอาไว้ว่าเออถ้าลงเบาๆแค่ไปเฉียวฟุตบาทไม่ได้กระแทกฟุตบาทชูดถูๆไปยังพอไปไหวนะไอ้หมวกที่ถูๆดีๆต้องเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะเอ้า <laughs> ข้างในมีชั้นโฟมที่รับแรงกระแทกส่วนตัว liner ข้างในเนี่ยเขาออกแบบเป็น multi density ก็คือข้างบนอาจจะนิ่มกว่าข้างหลังหรือข้างหลังจะนิ่มข้างบนอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่า ในคู่มือมันเขียนว่า เป็น multi density ในชั้น liner โอเคนะเพราะฉะนั้นดูเหมือนในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยด้วยความที่เห็นไหม ชิวหน้ามันก็ไม่มีนะเป็น sun visor ถามว่าเจอเม็ดหินเป้งๆมาเนี่ยไอไอไอของพวกนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ออกแบบไว้กันนะตัวปากพูดไปแล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะเจตนาที่ผมเลือกมันเนี่ยผมเลือกเอามาขี่รถเล็กนะครับความเร็วรถผมที่จะเดี๋ยวเดี๋ยวจะคลิปทิปถัดๆไปแล้วกันเดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องรถให้ฟัง ก็มันจะไม่มากไม่ใช่ว่าร้อยห้าสิบร้อยหกสิบมันไม่ถึงร้อยนะอาจจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดสิบนะประมาณรถมันเล็กจริงๆก็ น่าจะพอนะรวมถึงมีมาตรฐานอื่นที่ไม่ใช่ตัวผมนะมาบอกว่าเออนี้มันปลอดภัยนะรองรับก็คือ อี ซี ดอท มก นะครับ บางรุ่นเนี่ยก็มีแค่ อี ซี นะถ้าเขาไม่ได้ขายอเมริกาก็ไม่มี dot dot เนี่ยกระแทกด้วยน้ำหนักที่สูงกว่าคนอื่นนะครับอ่า dot ของอเมริกาเนี่ย น้ำหนักถึงสี่ร้อยนะแต่ถ้า อี ซี จะสองร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรเนี่ยนะที่ผมเคยทำไว้ผมก็ลืมลืมเลขไปแล้วเออ เออความปลอดภัยนะ ทีนี้ เรื่องเอ่อสวมใส่สบายกับเหมาะสมภูมิอากาศเนี่ยเดี๋ยวผมขอเอาไปพูดตอนที่ <laughs> เดี๋ยวเอาสายซ้อนมาด้วยแล้วกันนะ ผมจะพูดเรื่องรุ่นของมันนิดหนึ่งนะไอ้เวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองของสองอันเนี้ย ผม ผมใส่โม่งนะ อยากจะชี้ให้เห็นนะเนี่ยคือหมวกใหม่นะหมวกรุ่นใหม่กว่านะ เทียบกับหมวกรุ่นเก่าดูนะ วิธีใส่ใส่ปากของมันนะ มันเป็นพลาสติกนะเอ่อพลาสติกนั่นแหละจะทำให้มันดูเหมือนเป็นคาร์บอนคาร์บอนมันไม่ใช่หรอกนะก็คือใส่เข้าไป เนี่ยป้า ก็ต้องใช้สองมืออ่ะ แล้วถอดหมวก ตัว นะ grip box เป็นพลาสติกระบบกลไกเป็นพลาสติก ระบบปรับชิวไม่มีนะแว่นลงมาสุดถือว่าดีนะแล้วก็ที่ต่างๆกันนะ ดูอันนี้ไว้ก่อนนะหนึ่ง <laughs> ผมไม่วางแล้วกันเอาไว้นี่ นี่คือรุ่นที่เก่ากว่านะดูดิ เขาบอกเมื่อกี้ผมแกะอย่างนี้ใช่ไหม รุ่นเก่าใช้ดึงนี้ลองแงะออกเห็นไหม แล้วก็เป็นเหมือนตะขอเบ็ดเขาก็บอกโอ้ยถอดใส่ยากเอาเข้าจริงเนี่ยมือเดียวได้นะครับอันนี้คือดึงอย่างเงี้ยแล้วก็มาแต่อันนู้นนะต้องบีบสองมือรวมถึงตอนใส่ด้วยนะ กลไกมันเป็นเหล็กนะเห็นไหม เห็นไหม Quick Release Grip Lock เนี่ยแหละก็เป็นเหล็กนะ ผมไม่รู้หรอกมันเป็นอลูมิเนียมเป็นสแตนเลสหรืออะไรระบบชิวที่ก็บอกว่าโอ้อันใหม่ลงลึกกว่าเพราะอะไรเพราะอันเก่าเนี่ยท่านพี่ไม่ได้ปรับตรงนี้เนี่ยมันมีกลไกอีกกลไกหนึ่งให้ตรงนี้นะซึ่งรุ่นใหม่เอาออกไปนะคะก็คือ มันจะเป็นกลไกล็อกชิวเวลาเอาชิวออกกับชิวเข้า พอเราพอเราปรับเลื่อนขึ้นมามันมีแค่ดึงถอยหลังกับผลักไปหน้านะพอดึงถอยหลังออกมาเนี่ยมันจะมีระบบล็อกป๊อกเห็นไหมมันก็สุดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าท่านไม่ปรับตรงเนี้ยเหมือนจะเปิดช่องตรงนี้เนี่ยก็แน่นแล้วนะอ่ะทีนี้ผมจะต้องใส่กลับให้ดู อันเมื่อกี้ก็ใช้สองมือเนี้ยเหมือนจะนะเหมือนจะผมก็ ไม่คล่องนะเพราะว่าซื้อมาเมื่อกี้ พอซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยก็พูดตรงๆก็ไม่ชำนาญนะครับ เห็นไหม เข้าไปแล้ว นะแล้วก็ไอคิวที่บ้านเนี่ยมันลงมาสุดเหมือนกันแต่ว่ากลไกมันอยู่ข้างๆนะซึ่งเขาก็เอาออกไป อ่ะ ในคลิปท่อนที่หนึ่งสิบนาทีผมก็จะมาเล่าแบบเนี้ยว่า <laughs> อาการดีไม่เคยใส่เลยอาการหมวกงอกเนี่ยมันเกิดจากการเลือกหมวกของผมเนี่ยนะผมก็จะเอาให้เหมาะ กับรถที่จะเอาไปขี่ถามว่าหมวกที่มีเอาไปใส่กับรถอะไรมันใส่ได้ทั้งนั้นเพราะว่าใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันเพื่อความปลอดภัยถูกไหมถ้าซื้อหมวกไม่ปลอดภัยมาใส่ครอบไปหรือว่าเลือกแต่ตามสีตามอะไรเนี่ยมันก็จะอาจจะผิดวัตถุประสงค์ไปสักนิดก็ควรจะเลือกให้มันปลอดภัยถ้าเราเลือกปลอดภัยแบบสูงสุดเลยเนี่ยไม่ได้เนี่ยนะก็คือ ต้องอ้างอิงตามมาตรฐานของแต่ละประเทศที่เขาเอาไปขายก็ อี ซี ม ก เจ เอส พี เอ็ม ที ไอ สารพัด แต่ถ้าเราสามารถเลือกเอ่อที่มันผ่านพวก Snell หรือ Sharp ได้มันก็เป็นการเพิ่มนะองค์กรมาตรฐานที่ในการ รับประกัน นะว่ามันได้ผ่านการทดสอบแบบนั้นมาแล้วเพราะฉะนั้นพอเรารู้สึกว่าเออเราขี่รถเล็กเราไม่ได้ขี่เร็วเราเลือกหมวกที่มันเป็นไฮบริดแบบเนี้ยไฮบริดก็คือ เอ่อถอด peak ขี่แบบลู่ลมได้ด้วยนะครับ ถอดปากขี่แบบ Open Face ได้ด้วยนะ ชิวหน้าไม่มีก็นะก็ให้ sun visor กันแดดมาด้วย เออผมเห็นคลิปใน YouTube ฝรั่งเขา เขาเอาไปขี่ G O จี เอส เลยนะ เพราะว่าเขามองว่ามันมันพอเขามองว่า dot ของเขาเนี่ยมาตรฐานพอ เดิมเนี่ยเขาขี่รถ cruiser แล้วพอเขา อยากจะไปเที่ยวไกลขึ้นเขาก็ไปขี่ จี เอส พอเขาไปขี่ จี เอส เขาก็เอาหมวกมาใบหนึ่งเขาก็บอกว่าไอโชเออะไรนะสามสี่ร้อยเหรียญนะเนี่ยแปดสิบเก้าเหรียญเนี่ยซึ่งมันก็ทำให้เขาได้ฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เหมาะสมครบถ้วนเหมือนกันนะ เอ้าในช่วงแรก ถ้าใครอยากจะรู้ว่าหมวกอันนี้นะมันเป็นยังไงเหตุผลมายังไงก็เอาประมาณนี้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องภูมิอากาศกันการสวมใส่สบายนะที่ผมชอบพูดเพราะว่าไอ้หมวกใบนี้เราเลือกมาด้วย เพราะเหตุนั้นความปลอดภัยก็จะดูสั้นหน่อยนะ ตึ้ง <laughs> ยกที่สองนะ หลังจากที่เราเล่าเหตุผลความเป็นมามาแล้วนะ เราก็ไปตามสายซ้อนของเราตามเคย เพราะเราจะมาสาธิตการใส่เพราะเราจะพูดเรื่องไซส์มันด้วยนะครับรวมถึงการ ระบายกลุ่มระบายอากาศนะครับเอ้านี่คือคุณวงนะครับ ที่มาคราวที่แล้วเรื่องเบาะนะ วันนี้เรามาเล่าเรื่อง เอ็ม ที Design to Protect อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้คุณวงนะครับ ใส่ให้ดูนะ คนเนี้ยหัวเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกห้าสิบหก
เซน
ปกติแล้วเนี่ยหมวกห้าสิบหกทุกคนก็รู้ว่าต้องเป็นไซส์ห้าห้าห้าหกก็ S นะ ปรากฏว่า ไอ้เจ้านี่นะ ทั้งฝรั่งทั้งที่นี่เลย recommend ให้ซื้อ over หนึ่งไซส์นะครับ อันนี้คือหมวก M นะครับ ไซส์ห้าเจ็ดห้าแปดอ่ะคุณวงใส่ให้ดูหน่อยนะครับนะ ปกติเขาใส่โม่งนะ แต่วันนี้เรา
ไม่มี
<laughs> ไม่มีนะครับ ก็อ่ะระหว่างใส่เดี๋ยวเราก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ไอเนี่ย มันถอดคางใส่ก็ได้นะ หรือสวมเข้าไปแบบนั้นเลยก็ได้อย่างที่ผมถนัดนะนะ ผมก็จะเพราะว่าพวกใส่แว่นนี่ก็จะลำบากหน่อย ก็จะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วไอ้รุ่นรุ่นรุ่นเนี้ยถอดยากกว่าอีก ทั้งทั้งที่ก็บอกว่ามันเป็นรุ่นใหม่ ผมว่ามันลดต้นทุน <laughs> ใส่หรือยังครับ
เรียบร้อย
อ่ะแว่นดึงลงมาได้ไหม
ดึงลงมาทำไมอ่ะ
เนี่ย แบบเนี้ย มันดึงแว่นลงมาได้ไหมเออ
อ๋อ นึกว่าแว่นเรา
เปล่า
ได้ดิ
<laughs> ดึงดิ
อยู่ไหนอะ
นี่เขามีปีกอยู่เห็นไหมเนี่ย
อันไหน
feature ที่ผมบอกไงว่ามันมันจะงงนะดึงลงมาเออ
<laughs> แล้วอยู่ไหนอะ นี่เหรอ
เห็นไหม เพราะว่ามันเป็นแบบแต่ก่อนเนี่ยเราอ่ะจะเคยแต่เลื่อนๆนะครับ ส่วนอันเนี้ย มันต้องอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็ด้วยความที่เขาลดกลไกลงไปเนี่ยหมวกนี่เบานะครับ ยิ่งไซส์เล็กเนี่ยไซส์เล็กเนี่ยพันสามนะไซส์ใหญ่เนี่ยพันห้ามีสอง shelf size ก็บีบไหมครับ
ไม่
ไม่นะ
กระชับ
กระชับโอเคแล้วไงอีกครับ
ก็ใส่ดูสบายดีเมื่อกี้เราไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
อืม เพิ่งใส่อันนี้มาแรกไปซื้อเมื่อกี้ อย่างที่บอกนะ ผมซื้อใบนี้มาก่อน แล้วพอผมดูละเออเฮ้ยฟังก์ชันอย่างเงี้ยมันพอไปได้นะ ถามว่าหายไหมก็หายนะครับ แล้วก็เนี่ยกลายเป็นหมวกที่ แน่นได้ด้วยนะ M นะครับด้วยไซส์ M ก็ถ้าเราไม่ได้ขี่สายหมอบนะวิธีเลือกเนี่ย ตั้งหัวปกติ ไม่จำเป็นจะต้องให้มีช่องกับคิ้วเยอะๆเหมือนหมวกหมวกที่ใช้ก้มขี่นะครับเพราะว่าหมวกมันไม่บังเพราะยังไงซะเรานั่งแค่ตัวตรงเนี่ยไอ้หมวกเนี่ยลงมาถึงใกล้ๆคิ้วหรือเกือบๆติดคิ้วเลยเนี่ยไม่มีปัญหานะ ก็เห็นนะ ระยะอ่ะหันข้างครับหันข้างเนี่ยปากติดนะดูดีๆ
ติดอะไร
เห็นไหมเนี่ยผมล้วงเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นหมวก บางรุ่นเนี่ยระยะห่างระหว่างปากกับจมูกกับตัว ไอตัวชิ้นหน้าเนี่ยนะที่ผมเอาออกไปเนี่ยเนี่ยนะถ้าผมทำให้ดูเนี่ยมันชิดอย่างนี้นะครับแล้วมันใหญ่นะมันก็เลยเหมือนหมวกเวลามุมมองเนี่ยมันจะค่อนข้างแคบเห็นไหมมันก็จะเหมือนหมวกสปอร์ตนะ <laughs> เพราะว่ามุมมองมันแคบแต่ว่าหน้าไม่ถอยเข้าไปในหมวกมากนักก็คือจะมีระยะนี้ก็ยังเป็นหมวกที่เป็น touring อยู่ถ้าหน้าถอยลึกๆนะครับหมวกออกมาเยอะๆแล้วมุมแคบๆเนี่ยแล้วเลิกเคยไปถึงคิ้วนะเวลาใส่แล้วสุดอยู่ตรงนี้เนี่ยนั่นคือหมวกหมอบนะครับหมวกหมอบขี่เพ่งอยู่กลางถนนอ่ะ หนักไหมครับ
ไม่ค่อยมันใส่ยังไม่นานไม่ค่อยรู้สึกแต่ก็ใส่วืบแรกก็ไม่ได้รู้สึกหนัก
อ่า บีบหูไหม
ไม่เลย
อ่าไม่บีบหูนะเพราะว่าคุณวงเนี่ยหัวเรียวนะครับหัวเรียวเหมือนหัวฝรั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแทงเนี่ยผมแทงไม่เข้าหน้านะแต่ว่าผมเอานิ้วเข้าข้างได้นะผมเพื่อให้หัวเรียว <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมให้ทดสอบ ป้าบเข้าให้เดี๋ยวจะมีเสียงลมเข้าไปนะครับอ่ะคุณวงหันเข้าไปครับลมเข้าไหม
เข้า
เข้ารูไหนบ้างครับ
เข้าทุกรูอ่ะ
เขาไม่รู้มันมีสองรูอยู่ตรงนี้นะรูลมนะแล้วก็ออกสองรูตรงนี้นะรวมถึงเนี่ยข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้แล้วกันนะเนี่ยมีรูลมออกให้อีกเดี๋ยวอันหน้าเดี๋ยวผมจะรื้อ liner ให้ดูอีกรอบนะเดี๋ยวขอทำคลิปอันนี้ให้เสร็จก่อน เนี่ยมีรูลมให้เยอะมากแต่ มันเห็นหัวเลยครับ <laughs> แสดงว่า น้ำจีรั่วได้นะครับคุณวงใช่ไหมครับ
ใช่
เขาก็เลยจะให้แผ่นพลาสติกแบบนี้มานะ เนี่ย
ติดตอนไหนล่ะเนี่ย
เนี่ยก็ไปติดตรงนี้นะ
ฝนตกแล้วไปหยิบมาติดอ่ะ
เออฝนตกแล้วค่อยหยิบมาติดนะครับแล้วก็ติดเข้าไปก็มีฝรั่งเมืองนอกก็บอกนะครับอย่าถอดใส่ถอดใส่บ่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบิดมันเป็นยางนะพอมันบิดแล้วเนี่ยก็แปลว่าขอบขอบเนี่ยมันจะเพเยอลมเข้าไปนะ เพอน้ำมาเข้าครับเนี่ยนะแล้วแล้วก็ให้มานะอุปกรณ์ติด GoPro ติดตรงนี้ได้นะครับ พี่ถอดได้ด้วยเหรียญนะก็ไม่ต้องพกไขควงอะไรเนี่ยเอาเหรียญบาทเนี่ยหมุนออกได้นะก็อย่างนี้แหละ ทีนี้อ่ะอุปกรณ์ก็ให้มันแบบนี้นะ ก็ เหมาะสมกับราคาของเขานะอ่ะด้วยความที่ปากติดนะเขาเจาะช่องนะครับในข้างในเดี๋ยวผมดูให้ดูอีกรอบหนึ่งบลูทูธแต่ความที่ปากมันติดเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มีที่วางไม้นะ เนี่ยเห็นไหมเอาไม้วางไว้ไหนครับคุณวง
สบาย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดถอดให้ดูอ่ะคุณวงถอดให้ดูด้วยมือเดียวครับ
มือเดียวเลยเหรอ
มือเดียวเลยครับ เห็นนะพอมันหมวกมันเป็นอย่างเงี้ยไม้ที่ใช้เนี่ยมันจะต้องเป็นไม้ไม้เป็นไม้แบบไม้ไม้ก้านนะจะมาติดเอาไว้แบบไม้นั่นไม่ได้พอเจอไม้ก้านแล้วอย่างนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะติดปากนะครับ ตรงนี้เพราะนั้นตอนติดตั้งต้องระวังด้วยนะครับสำหรับไม้นะเพราะว่าด้วยความที่อันนี้มันชิดเนี่ยหันข้างอีกทีครับชิดจมูกเลย <laughs> โอเคใส่แว่นยากไหมถอด
ไม่ยาก
ถอดเข้าถอดออกให้ดูนี่ใส่แว่นง่ายนะ สวมใส่สบาย
อันนี้มันทักษะส่วนตัวด้วยนะ แต่ว่าโอเคไม่บางอย่างยัดยัดยังไงก็ยัดไม่เข้า
ยัดไม่เข้านะครับอ่ะหันหลังโชว์หน่อยหันหลังโชว์หน่อยนะปกติเขาใส่โม่งนะอันนี้ใส่บัฟรวมถึงจุกผมมันก็ออกด้านนี้ได้นะรูลมที่ผมบอกเมื่อกี้ออกหนึ่งสองสามสี่เลยนะส่วนข้างบนน้ำเข้าแน่นอนถ้าถ้าจะคิดจะไปใส่ลุยฝนนะ
อันนี้ถือว่าได้
ยังไงก็ต้องปิดแต่หันกลับครับ <laughs> หันกลับมาเลยครับ ปึ๊บ <coughs> น้ำเข้าตรงนี้นะ ฝรั่งที่ไปลองฝรั่งที่เขาใช้แล้วกันเวลาขี่แล้วพอเป็นละอองจากรถบรรทุกเข้ามาเนี่ยมันจะซึมเข้าตรงนี้อ้าวสำหรับคุณวงนะเราก็อ่ะบ๊ายบายก่อนจบแค่นี้นะครับสำหรับคนใส่เอากดปิดให้ด้วย <laughs> สวัสดี ตึ้ง อ่ะอันนี้จะปิดคลิปแล้วนะครับก็ จะมาลื้อภายในให้ดูสักหน่อยนะก็มันก็ง่ายๆเนี่ยนะเพราะว่าหมวกแบบนี้พอด้วยความที่เราเอาปากมันออกไปแล้วนะ ก็เป็นแป๊ก ดีนะผมว่าเนี่ยเป็นแป๊กแบบเนี้ย เป็นกลไกที่แบบ ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นเลย ถามว่าจะเปิดอะไรให้ดูจะเปิดโฟมข้างในให้ดูเพราะว่าผมจะพูดเรื่องภูมิอากาศสักเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะเหมือนของโชเอะ นะมันก็จะเป็นพลาสติก ก็แปลว่าอะไรถอดซักได้นะมีที่หลบบลูทูธให้นะ โอเคอ่ะเห็นแล้วแฮแดนด้านในของมันนะอ่ะตั้งไว้ สองชิ้นเนี้ยถอดซักได้นะ แต่ว่าจะไปจัดการเรื่องความหนาของนวมฝั่งแก้มเนี่ยไม่ได้แต่หัวเนี่ยทำได้นะครับก็ถ้าใครรู้สึกว่าคับไปหลวมไปตรงไหนเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปจัดการให้สายซ้อนผมตรงด้านข้างหน่อยๆนะเพราะเขาหลวม เป็น multi density นะของฟองน้ำเพราะฉะนั้นตอนใส่เนี่ยจะไม่ได้รู้สึกว่าเรียบๆซะทีเดียวนะมันจะเป็นเหมือนเป็นตุ่มๆ ก็ดีนะเป็นภายในที่จับแล้วค่อนข้างดีเลยก็ ถามว่าเป็นตัวท็อปเกรดดูดซึมเหงื่อไหมไม่นะครับดูแล้ว <laughs> ก็ปกตินะแต่ ค่อนข้างจะ สู้หน้าเราหน่อย แข็งอะนะเออสู้หน้าหน่อยก็จะยุบเร็วยุบช้ายังไงไม่รู้พอเจอเหงื่อแล้วอาจจะยุบเละก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจ แต่จัดการอะไรเกี่ยวกับความหนาของแก้มไม่ได้แต่ว่าหมวกมันสุดแค่นี้จะไปจัดการอะไรถูกไหมมันก็ได้แค่บีบข้างไว้ สำหรับผมนะโดนในตรงนี้บีบหูหูข้างนะครับประสบการณ์ เอ็ม ที ของผมนะบีบหู เพราะว่าด้วยความที่หมวกมันเป็นทรงยุโรปเนี่ยแล้วหูกลางเนี่ยเจอเข้าไปเนี่ยผมเจอบีบหูอันเมื่อกี้ถ้าจะใส่ผมจะต้องจัดหูให้ดีนะครับแล้วก็ดึงฟองน้ำลงมาข้างใต้อย่าปล่อยให้ฟองน้ำพลาดนะครับ ข้างใน นะ ไม่รู้เห็นไม่เห็นก็อาจจะเห็นหรืออาจจะไม่เห็นนี่ก็เผื่อช่องบลูทูธมาให้นะตื้นๆแล้วก็ เหมือนจะมีร่องให้สายไฟวิ่งอ่ามีร่องให้สายไฟวิ่งนะครับ เห็นไหม <laughs> มันเป็นสีดำอะนะอ่ะร่องสายไฟนะครับต่อจากบลูทูธผ่านร่องสายไฟก็คือวิ่งไปหลังหมวกนะเดินสายบลูทูธได้แต่อย่างที่บอกก็เจอก้านเนี่ยตั้งก้านให้ดีๆนะครับไม่งั้นพอปิดเข้าไปแล้วบีบปาก นี่คือโฟม ข้างในที่ผมพูดเมื่อกี้ร่องลมเห็นไหมมันเอาลมเข้าข้างบนเนี่ยข้างบนสามรูเลยนะแล้วออกได้ทั้งข้างๆและข้างล่าง ที่มันเจาะรูเอาไว้ตรงนี้เห็นไหม เนี่ย ก็เป็นอันว่าสำหรับภูมิอากาศน่าจะเป็นหมวกที่ไม่ร้อนนะ เย็นเลยล่ะเพราะว่ารูมันเยอะนะแล้วก็ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรเลยปล่อยลมเข้ามาพอรูมันเยอะแปลว่ามันจีดังนะครับถามว่าไอ้หมวกไม่มีชิวหน้าเนี่ยมีแต่ sun visor มันจะดังไหมมันดังอยู่แล้วครับ เพราะมันไม่มีชิวปิดนะก็เป็นนั้นว่าลมเนี่ยปะทะหน้าเราเต็มๆฝรั่งจะใช้ที่อุดหูนะแต่เมืองไทยเนี่ยผมว่าทนๆไปนะ หูเราอาจจะต้องฟังเสียงรถข้างๆที่มามั่วซั่วกับเราด้วยนะก็ แต่มันไม่ดีต่อสุขภาพเพราะว่าเพราะว่าบางทีเสียงเครื่องเรามันดังเสียงรถเรามันดังเขาก็จะอุดหูไว้นะแล้วก็ลมเข้าแน่ๆนะทีนี้อีกอาการลมเข้าแน่ๆเนี่ย เพราะมันเป็นหมวก Open Face ใช่ไหม มันก็จะดังไงใช่ไหม <laughs> ถามว่าเนี่ยตอนนี้รู้สึกถึงความเย็นไหมเย็นแน่นอนนะครับ <laughs> รูมันเข้าได้นะแล้วก็มีเมื่อกี้ลืมพูดนะมีรูเข้าตรงนี้ได้อีกแล้วก็อีกอันนึงนะเหมาะสมกับภูมิอากาศไหมก็เย็นแน่นอนสำหรับเมืองไทยแต่ถ้าหนาวมันไม่มีหนาวแล้วเมืองไทยที่ลืมพูดเมื่อกี้ก็คือ มันมีกันแดดที่ปรับระดับได้ด้วยนะครับโอเคหรือภายในให้ดูแล้วนะเห็นร่องโฟมร่องลมก็จะเจอ โฟมที่เป็นลักษณะแข็งเหมือนที่เคยพูดนะครับ อาร์ ไอ เนี่ยใช้เปลือกแข็งโฟมนิ่มนะส่วนใหญ่บนโลกใบนี้จะใช้เปลือกหมวก อย่างแอปสอบอย่างเงี้ยนะนิ่มนะผมเรียกว่านิ่มแล้วกันนะแล้วใช้โฟมที่แข็งก็ไป ถ้าจะอยากจะศึกษาลึกๆก็ไปลองดูนะครับอ้าวสรุปก็คือมีร่องโฟมร่องลมนะให้เยอะ แต่ปิดปิดกันน้ำเอาเองนะแล้วก็เผื่อหูช่องหูนะครับให้สำหรับ ติดบลูทูธแล้วก็มีเผื่อให้เดินสาย ถอดง่ายมากๆกลไกง่ายมากๆบางยี่ห้อรื้อยากรื้อเย็นนะครับอันนี้รื้อง่ายนะไม่รู้ประกอบยากหรือเปล่า แล้วก็มีความแข็งของฟองน้ำที่หลากหลาย multi density นะสรุป <laughs> เอ่อ เอ็ม ที นะ Street Fighter เนี่ยมันเป็นหมวกที่ราคาไม่แพงนะครับเหมาะสมกับภูมิอากาศประเทศไทยนะแล้วก็สวมใส่เนี่ยถ้าเทียบกับ เอ็ม ที รุ่นก่อนๆที่ผมโดนเนี่ยผมถือว่าหมวกใบนี้ใส่สบายต้องเผื่อหนึ่งไซส์นะครับเพราะเขาออกแบบมาแบบนั้นนะเผื่อหนึ่งไซส์แล้วก็ ฟีเจอร์ฟังก์ชันใช้งานนะหลากหลายถอด peak ถอดปาก แต่ไม่มีชิวหน้าต้องใช้แว่นดำ เอาไปขี่ก็ให้มันเหมาะสมกับรถเหตุผลที่มีมันก็คือผมกลัวหมวกหายนะครับก็เลยซื้อมาหาหมวกที่ใส่ง่ายๆไปตลาดก็ยังพอแขวนไว้ที่รถได้นะครับ